สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับก็มีโอกาสมานั่งเปิดหน้าตอบคำถามนะครับ จาก เอฟ ซี ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ก็ให้เกียรติถามชายน้อยเข้ามานะครับคำถามนะครับซื้อรถเกี่ยว ดี ซี หกสิบ มาเกี่ยวเขาหน้าเจ้าของห้าสิบไร่มันสิคุ้มบ่นี่ครับคำถามของเพิ่นนะครับอ่ามื้อนี้นะครับชายน้อยก็สิมาตอบให้ฟังนะครับ ผมก็อ่านคอมเมนต์นี้นะครับก็มันก็อาจสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนอื่นนำนะครับ ผู้ที่กำลังคิดอยากได้นะครับก็เลยถือโอกาสเอามาตอบให้ฟังกันแล้วกันครับมื้อนี้นั่งเปิดหน้าเว้ากันเลยครับ จากคำถามนะครับซื้อรถเกี่ยว ดี ซี หกสิบ มาเกี่ยวเขาหน้าเจ้าของห้าสิบไร่อันนี้นะครับผมก็เคยเฮ็ดคลิปนะครับ พี่น้องเฮ็ดคลิปเตือนก่อนสิออกรถเกี่ยวนะครับ ให้คิดดีๆก่อนนะครับ สาเหตุที่เฮาอยากได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาอยากเฮาอยากได้รถเกี่ยว ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิว่าหารถเกี่ยวก็ยากเพิ่นว่าบัดยามเกี่ยวข้าวหายากยากไปเอิ้นเขาก็บ่มาบัดเทื่อนี้ก็เลยเกิดความคิดเนาะอยากอยากซื้อรถ อยากซื้อรถมาเกี่ยวเอ่อข้าวนาเจ้าของก็คือสิค่อยๆเกี่ยวไปเนาะเกี่ยวแล้วยามใดก็แล้วเพราะว่าข้าวก็ข้าวเฮารถก็รถเฮาเนาะอืมเกี่ยวตอกๆแต๊กๆไป ความคิดก็น่าสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสมัยตะกี้นี่ผมก็คิดคิดแนวนี้คือกันอืมผมอยากได้รถคันน้อยๆนะอันรถเกี่ยวข้าวอันที่ว่าอันอยู่ในญี่ปุ่นน่ะนะครับที่ว่าเขามาขายคันน้อยๆนะเฮาค่อยเกี่ยวไปของเฮาอืมคือสิง่ายดีเฮาบ่ต้องไปจ้างเขาอืมนี่สาเหตุมันก็ประมาณนี้เนาะครับบัดเทื่อนี้มันก็มีเหตุการณ์พลิกผันนะครับพี่น้องครับ ที่มันเฮ็ดให้ผมบ่ได้ซื้อรถคันน้อยๆนั่นก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าอ้ายคนที่ผมเว้านำกันกับเพิ่นนะครับ เพราะว่าผมสิไปซื้อคันน้อยๆพอดีเลามื้อใหม่มาเลาไปซื้อมาก่อนผมพี่น้อง ราคาแสนสามตอนนั้น เลาซื้อมา ได้ได้ปีหนึ่งครับก็ เกี่ยวข้าวนาเจ้าของแหน่แล้วก็ รับจ้างแหน่ รับจ้างนี่ก็ สี่ไร่ก็บ่บ่แล้วดอกพี่น้องมื้อหนึ่งน่ะมื้อหนึ่งบ่ได้ฮอดสี่ไร่ รถก็พังแหน่เสียแหน่นะครับสายพานขาดดู๋ อือเราอาจสิเป็นนำเราบ่เข้าใจระบบอิหยังมันนำหั้นล่ะแต่ว่ามันก็ คันแม่นเราศึกษาดีดีมันก็สิดีอยู่ดอก แต่ว่ามันก็เป็นรถน้อยมันก็เฮ็ดงานได้ช้า อะไหล่ก็ ก็แพงอยู่เดะ เพราะว่า ส่วนส่วนใหญ่นี่มันต้อง ได้ดัดแปลงอะนะครับพี่น้องครับพวกอะไหล่อิหยังที่เอามาใส่ สายพานอิหยังหมู่นี้ก็ หาเทียบใส่เอาเพราะว่ามันเป็นรถมาแต่ญี่ปุ่นพู้นเนาะ แต่ขนาดรถอยู่บ้านเราแท้ๆอะไหล่ก็ยังบ่ อยากมีอยู่ บัดเทื่อนี้ผมก็เลยบ่ได้ซื้อนะครับ ผมก็เลยเกิดความคิดเราซื้อมาแล้วเรา ซื้อมา ทั้งทีหนึ่ง มันก็ควรสิสร้างรายได้ให้เรา ผมก็เลยตัดสินใจที่สิ ซื้อมารับจ้างครับบัดนี้อืมเปลี่ยนใจแล้วเพราะว่าเราเห็นคันนั้นแล้ว คันคันนั้น เกี่ยวเกี่ยวได้ปีเดียวปีที่สองก็บ่ได้เกี่ยวคันคันที่ซื้อมาแสนสามนะเพราะว่ามันพัง แล้วก็บ่ได้ซ่อม ค่าอะไหล่ก็แพง ก็เลยบ่ได้ซ่อม ก็ผมก็เห็นหลายคันอยู่นะครับคันน้อยๆคันน้อยๆที่ว่าเราสิเอามาเกี่ยวในเรือนเราน่ะก็ ก็จอดถิ้มหลายคันแถวบ้านผมนี่ประมาณสองสามคันเห็นจอดถิ้มอยู่ เอาบัดนี้มาเข้าเรื่อง คูโบต้า DC หกสิบ มาเกี่ยวข้าวนาเจ้าของหกสิบไร่นะครับ ผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นไปได้นี่อย่าอย่าเอาดีกว่าครับ เพราะว่า มันมันมันบ่คุ้มครับมันบ่มีความคุ้มค่าอิหยังเลยครับพี่น้องครับ อย่าว่าแต่กำไรเลยครับมันทุนหายกำไรหดแน่นอนครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่สิคิดออกมา เกี่ยวข้าวนาเจ้าของ บัดเทื่อนี้รถเกี่ยวคูโบต้า DC หกสิบ นี่มันเป็นรถ เป็นรถกระสอบ เป็นรถกระสอบแล้วบัดเทื่อนี้ ถ้าเกิดเรา เราเอามาเกี่ยวในในเรือนเราเนาะ เกี่ยวในครอบครัวเรานี่ แต่ว่ารถรถ DC หกสิบ นี่มันต้องใช้แรงงานในการเฮ็ดงานหลายเดะ ขับ อืม ขับนี่สมมุติว่าผมขับเองเนาะ มันก็ต้องมีคน เอ่อ ตรงกระสอบเดะครับพี่น้อง คนตรงกระสอบ บาดเทื่อนี้ ข้าวนาเรานี่ตามข้างคันนาจั่งซี้เราก็ คันเราบ่เสียดายก็ปล่อยไปคันเราเสียดายมันก็ต้องมีไปเก็บ อันนี้ก็ยังบ่แม่นสาระสำคัญปานใดครับพี่น้องครับ มันสำคัญตอนเวลาข้าวมันเต็มกระสอบแล้ว เมียเรา เราให้เมีย สมมุติว่าเราให้เมียเราเป็นคนไปตรง แล้วเมียเรานี่สิยกกระสอบได้ส่ำใดนะครับ อ่า สมมุติว่านา นามันมีน้ำนะครับ นามันมีน้ำเราก็สิถิ้มกระสอบลงในไร่นาเลย มัน มัน มันถิ้มบ่ได้ เพราะว่ามันเปียก เราก็ต้องค้างไว้ใน ในหม้องที่เรายืนน่ะ เรียงไว้อยู่ในหมู่นั้นล่ะ บาดเทื่อนี้มันได้ปริมาณหนึ่งนะครับ ประมาณเจ็ดแปดสอบ รึใส่เท่าใดก็แล้วแต่ ก็จั่งสิเอามาทอยไว้ในข้างคันนา บาดเทื่อนี้ก็ต้องยกลง ยกจากรถมาใส่คันนา ถ้าเกิดสมมุติว่าดิน ดินในนามันแห้งครับพี่น้อง ดินในนามันแห้งนี่ก็ เราก็ถิ้มลงได้เลย แต่ว่าไผล่ะสิไปเก็บ ก็เรานี่ล่ะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดในครอบครัวเราเดะ เราก็ต้องไป ไปเก็บข้าวเป็นกระสอบอยู่ในไร่นาที่เราถิ้มไว้ ตอนแรกผม ผมคิดว่าผมยกได้อยู่ครับพี่น้องครับ อันกระสอบข้าวนี่ พอหลังจากที่ผมไปยกสามสอบสี่สอบแล้ว ความเมื่อยมันสิมาเลยครับบัดนี้ ยกกระสอบข้าวนี่บ่ บ่ได้ธรรมดาเดะครับพี่น้อง ถ้าเกิดเราจ้างเพิ่นเนาะ เราจ้างเพิ่นนี่ เราก็ เรา เราสิได้นั่งเบิ่งจั่งซี้แหล้วนี่ นะครับ นั่งแนมเขาเฮ็ดแนวใด เกี่ยวข้าว เอ่อ เหยียบข้าวเหยียบหยัง ติครับ ติได้ แต่ว่าบาดเทื่อนี้เรา เราซื้อมาเดะพี่น้อง เราซื้อมาแล้วเรา เราอยากมาเฮ็ดของเจ้าของเอง ซ่อม เรื่องซ่อมนี่เอาไว้ทีหลังครับ เอาเรื่องที่เราสิเฮ็ดงาน อั่น แต่ละมื้อนี่ เราต้องแล่นไปซื้อน้ำมันล่ะครับ น้ำมันเราก็ต้องไปซื้อเองเดะบัดนี้ จาระบีจากที่เราบ่เคยได้จับจักเทื่อนี่ เราก็ต้องมาจับเดะครับบัดนี้ จับจาระบีใส่บั้งมาอัด พอแต่อัดเรียบร้อยต้องหยอดน้ำมงน้ำมัน อืม เตรียมไปเฮ็ดงาน บัดเทื่อนี้บางคนซื้อรถมานะ แปดเก้าหมื่น เทรลเลอร์บ่ได้ก็มีเดะครับ เราก็ต้องมาซื้ออีกครับ สามหมื่นสี่หมื่น นี่เพิ่มไปอีกแล้ว รถยนต์ก็ดัดแปลงให้มันลากได้ ก็หมดไปอีกแล้ว ก็สิบ่หลายดอกรถยนต์นี่ เราก็ต้องขับรถลากรถออกไปครับ มัน มันสิเป็นหน้าที่ของเราหมดเลยเดะครับบัดนี้ จากที่เราเคยจ้างเขา แล้วเราก็มีหน้าที่ถ้าเอาข้าวไปตาก รึบ่ บ่ บ่ตากก็เอาไปขายเลยก็มี นี่ครับหน้าที่เราในการเกี่ยวข้าวมัน มันปกติมันสิมีส่ำนั้น คันแม่นซื้อรถมาเองมัน มันก็สิเป็นของเราหมดเดะครับบัดนี้ ลูกเมียเรานะครับที่ บ่บ่เคยได้เฮ็ดก็สิได้มาเฮ็ดเด้อครับ มากรอกกระสอบ ลูกก็สิได้มาแบกกระสอบข้าว งานเริ่มงานมาหลายแล้วครับบัดนี้มาพี่อาพี่น้องนี่ครับ มันมันมันใช้คนหลายหม้องนี้ บัดเทื่อไปเปรียบเทียบกับรถที่มันมีอุ้มเนาะอย่าง ดี ซี เจ็ดสิบ มีอุ้มนี่เขาก็เกี่ยวไปมันเต็มอุ้ม เต็มอุ้ม ก็เอามาปล่อยใส่รถ ก็แค่นั้น เราบ่จ้างรถเราก็เอารถเราเอง สิเอาไปตากเราก็แก่ไป นี่ครับอันนี้การทำงานของมันนี่มันก็ ผมผมเว้ามานี่ยังยังยังบ่ทันได้ได้ครึ่ง ที่เฮ็ดงานจริงดอกครับพี่น้องครับมัน คันเราไปเฮ็ดงานจริงรายละเอียดมันก็มันสิมีหลายกว่านี้ บัดนี้มาเว้าเรื่องเรื่องเราซื้อรถมานะครับบางคนก็ซื้อมาได้รถดีเนาะได้รถดีก็เอามาเกี่ยวได้เลยก็มีนะครับ บางคนซื้อมามันบ่ดีก็ได้ เอามาซ่อมก่อน ถ้าเกิดเจอคันบ่ดีนี่ ค่าอะไหล่นี่แสนบ่พลาดแน่นอนครับพี่น้อง บ่ขาดเงินแสน เราต้องเตรียมเอาไว้สำหรับการซ่อม คันเราบ่ซ่อมเราซื้อมาแล้วมันก็เกี่ยวบ่ได้เราก็จำเป็นต้องซ่อม ก็หมดไปหลายล่ะ ซื้อรถแปดเก้าหมื่นเนาะ ซื้อเทรลเลอร์อีก สามหมื่นห้าสี่หมื่น เป็นแสนสามแล้ว เงินค่าอะไหล่ไว้ถ้าซ่อมอีก สมมุติว่าแสนหนึ่งสองแสนสามแล้วครับนี่ เงินสองแสนสามในกระเป๋าเราเราต้อง เอาไปซื้อเอาเอาไปใช้จ่ายในรถ ในการซื้อรถมา แถมเราต้องไปเฮ็ดงานเองอีกครับพี่น้อง แทนที่สิได้นอนเบิ่งนั่งเบิ่งเราต้องได้เฮ็ดงานเองลูกเมียเราก็ต้องได้เฮ็ดงานเองเด้บัดนี้ เพื่อสิแล้วห้าสิบไร่ เรื่องการซ่อมมาเด้อครับบัดนี้ อืม ซ่อมนี่ มื้อใดบ่ซ่อมนี่ถือว่าดวงดีครับ อืม คันแม่นผมไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมื้อใดบ่ได้ซ่อมนี่ ถือว่าส่ำถูกเลข รถนี่ บ่ว่าสิไปเกี่ยวข้าว รับจ้าง รึรึเกี่ยวข้าวเจ้าของ มันก็พังได้เดะครับพี่น้องบ่แม่นว่าเกี่ยวข้าวเจ้าของแล้วมันสิพังบ่เป็นอืมบางคนเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์มา ก็เกี่ยวข้าวเจ้าของมันบ่ได้เฮ็ดงานหลายคือคือรถเจ้าแล้วก็รถเจ้าไปรับจ้างมันเฮ็ดงานหลาย มันก็ต้องพัง หลาย มันก็ก็แม่นอยู่ครับรถ เราบ่ได้รับจ้างเราเกี่ยวข้าวเราแต่อันนี้บ่ได้ใช้งานหลายมันก็พังบ่หลายแต่ มันพังมาแต่ก่อนสิอยู่กับเราล่ะครับรถนั่น แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้เว้าให้พี่น้องนะครับ ผู้ที่กำลังที่อยากได้รถน้อยๆนะครับ รถ อืม ดี ซี หกสิบ ยังประมาณนี้นะครับ มาเกี่ยวข้าวนาเจ้าของนะครับ บัดเทื่อนี้นะครับ <coughs> ผมสิฟันธงไปเลยนะครับ ตอบคำถามไปเลยว่ามันคุ้มบ่ สำหรับผมบ่คุ้มนะครับ ห้ามเลยครับ บ่คุ้มยังบ่พอ ผมห้าม ห้ามเลยนะครับ เป็นไปได้ เป็นไปได้ห้ามเลยนะครับ ซื้อมาเกี่ยวข้าวเจ้าของนี่มัน มัน มันบ่เหมาะสมนะครับ เพราะว่ารถ รถเกี่ยวพวกนี้มัน มันบ่แม่น มันบ่เหมาะสมที่สิเอามาใช้ในครัวเรือนครับพี่น้อง มันบ่คุ้มค่ากันกับค่าอะไหล่ที่เราต้องซ่อม ถ้าเกิดอยากได้อีหลีครับพี่น้อง ถ้าเกิดอยากได้อีหลี ผมก็สิแนะนำนะครับ ให้พี่น้องเอาคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ ที่มีอุ้มครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ มันเป็นรถที่เขาเฮ็ดออกมาแทนรุ่น หกสิบ นั่นแหละครับพี่น้องครับ มาแทนในรุ่น หกสิบ ก็หยุดผลิตไป ก็มีรุ่น เจ็ดสิบ มาแทนนะครับ รถ เจ็ดสิบ นี่มันมีอุ้มแม่นบ่ครับพี่น้อง มันมีอุ้ม มันก็สิใช้คนงานน้อย จั่งผมผู้เดียวจั่งซี้นี่ ไปซื้อน้ำมันไปอัดจระวงจระบีแล้ว เราลากรถไป ผมไปผู้เดียวก็ได้ครับ อืม ไป ไป ไปผู้เดียวก็ได้ แต่ว่ารถ รถกระสอบมันก็ไปได้อยู่ แต่ว่ามัน มันยากนะ บัดเวลามาตรงเขาตรงหยังมัน มันยากนั่นล่ะครับ อืม แต่ว่าผู้ใดง่ายก็คิดว่ามันง่ายก็ซื้อครับ อืม คัน คันคิดว่าผมเว้าสู่ฟังแล้วมันง่ายก็ซื้อครับ ผมก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าให้ผมแนะนำผมให้เอาคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ เพราะว่าซุมื้อนี้มันก็ยังมีการผลิตอยู่เดะครับพี่น้อง แต่ว่าคูโบต้า ดี ซี หกสิบ นี่มันหยุดผลิตไปหลายปีแล้ว ก็ผลิตมาแต่แค่อะไหล่นะครับ สำรองบาง บางโตนะครับ ส่วนที่เริ่มหายากแล้วก็มีนะครับ สำหรับอะไหล่ของคูโบต้า ดี ซี หกสิบ ถ้าเกิดพี่น้องก็ซื้อมาอีกนะครับ ซื้อมาอีก มันก็เก่า เก่าไปอีกนะครับ อะไหล่ อะไหล่เดี๋ยวมัน ที่มัน มันหายากอยู่ซุมื้อนี้ก็ ซุมื้อนี้ก็ ก็พอหาได้นะครับ แต่ว่าแถวละแวกบ้านใกล้เคียงเรานะครับ ตามร้านค้า ร้านขายอะไหล่ต่างๆนี่เขาอาจสิบ่ค่อยมีแล้วนะครับ คันมีเราก็บางเทื่อเราก็ต้องสั่ง สั่งใน เอ่อ Lazada รึหยัง แต่ว่าเราก็ต้องท่า แต่ว่าบัดเทื่อนี่คูโบต้า DC เจ็ดสิบ มันข้อเสียก็คือ มันก็แพงกว่า DC หกสิบ ครับ อืม พี่น้องที่แนมแนมหารถพวกนี้ก็คือว่าอยากได้ถูกนั่นล่ะอยากได้รถถูก ก็เลยหาอยากหารถพวกนี้ แต่ว่ารถถูกพวกนี้ มันมันบ่ได้ จั่งที่เราคิดเอาไว้เดะพี่น้องครับ ผมจั่งที่ผมบอกไปหลายคลิปแล้ว บ่ได้แม่นคือที่เราคิดเอาไว้ ถ้าเกิดเรามาเกี่ยวนาเรานะครับ มันมันพังแท็กขาดจั่งซี้หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่น หมื่นห้าหมื่นหกจั่งซี้เนาะ เราก็สิ เงินที่ไปซื้อนี่ก็คือว่าเราก็ต้องเข้าในนาเรานี่ล่ะครับ ต้นทุนในนาเราในเรือนเรานี่ แต่ว่าถ้าเกิด สมมุติว่าเราไปรับจ้างเนาะ รับจ้างเราจั่งผมไปรับจ้างนี่ผมก็สิใช้ต้นทุนที่ผมไป ไปรับจ้างเพิ่นมา เพิ่นจ่ายเงินมาผมก็ได้เงินไปซื้อ อะไหล่พวกนี้ แต่ว่าเราเอามาเกี่ยวข้าวเราถ้าเกิด เปลี่ยนลูกเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนลูกโรลเลอร์เนาะลูกละสองพันกว่าบาท ถ้าเกิดเราเอาสองพันกว่าบาทไป จ้างเขา เกี่ยวนี่มันได้สามไร่แล้วนะครับ ครับพี่น้องครับเรามาต่อกันครับ ว่าหันกะ เขาให้ไปดันดินให้นะครับก็เลย เอ่อหยุดไปซะก่อนนะครับ <coughs> อันคลิปคลิปนี้ก็ยาวแล้วครับ พี่น้องครับ แต่ว่า เอ่อถึงสิยาวก็ เอาฟังฟังฟังไปซะก่อนนะครับ พี่น้องครับ อ่าสสรุปแล้วนะครับเอ่อที่ ถ้าเกิดสิเอามาเกี่ยวข้าวเจ้าของนะครับ พี่น้องผมก็ แนะนำนะครับ ถ้าถ้าเกิดอยากได้อีหลีนะครับ ผมให้แนะแนะนำให้เอาอ่าคูโบต้า DC เจ็ดสิบ นะครับ เป็นหยังจังว่าให้เอาคูโบต้า DC เจ็ดสิบ นะครับ เพราะว่าคูโบต้ารุ่น DC เจ็ดสิบ เนี่ยมันมันเป็นรุ่นที่ คน คนทั่วไปนะครับ นินิยมกันที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ อะไหล่ อะไหล่มัน มัน อะไหล่มันก็หลาย แล้วก็ความนิยมของคนถ้าเกิดคนนิยมหลายนี่ราราคานี่มัน มันมันสิบ่ตกนะครับ พี่น้อง สมมุติว่า อยากอยากอยากเอาไปเกี่ยวข้าวเจ้าของเนาะตอนตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราคิดว่าอยากเอาไปเกี่ยวข้าวเจ้าของ บัดเทื่อนี้เราก็ซื้อ DC เจ็ดสิบ ไป ราคามันอาจสิสูงแหน่นะครับ แต่ว่าเรื่องเรื่องซ่อมเรื่องหยังนี่อะไหล่มันก็ ก็แพงคือกันนั่นล่ะแต่ว่าอะไหล่อะไหล่มันก็หลาย เราซ่อมเราซ่อมมันสิได้ง่ายกว่า DC หกสิบ นะครับ เพราะว่ามัน เอิ้นเอิ้นว่ามันมันซ่อมมันซ่อมแล้วมันมัน มันขึ้นง่ายนะครับมันมันขึ้นง่ายกว่า ดี ซี หกสิบ นะครับ ดี ซี หกสิบ นี่มันมันเก่าแล้ว บัดเวลาซ่อมนี่เราสิมาฟื้นฟูมัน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 สิยากกว่า แล้วก็ ดี ซี เจ็ดสิบ นี่ซุมื้อนี่เขาก็ยังผลิตอยู่นะครับพี่น้องครับ อะไหล่ทุกชิ้นนี่มีหมดมีครบหมดนะครับ ขาดแต่เงินที่เราสิเอาไปซื้อเขา บัดเทื่อนี้สมมุติว่าเราเอาไปแล้วเราบ่อยากไปรับจ้าง เราได้ ดี ซี เจ็ดสิบ ไปแบบอุ้มมันก็สบายเด้พี่น้อง เราไปเฮ็ดงานผู้เดียวก็สามารถเฮ็ดได้เฮ็ดนาเจ้าของ คันนาหม้องใดมันต่ำหม้องใดเราพอสิขึ้นได้เราก็เราก็ไปได้บ่ต้องขุดก็ได้ แล้วก็บ่ต้องมีผู้ใดมา มามาตรงข้าว ค่ำแล้วก็ฝนก็ตกโลดครับอยู่ทางนี้นะ ฝนตกซุมื้อเลยพี่น้อง น้ำนี่จนหว่านข้าวนี่แทบสิบ่อยากได้แล้วครับ ปีนี้ก็จักข้าวก็จักสิงามบ่งามนะครับ เอามาต่อครับพี่น้อง ดี ซี เจ็ดสิบ นี่เป็นรุ่นยอดนิยมของคนทั่วไป ราคาอาจสิสูงแหน่นะครับค่าซ่อมค่าหยังก็ ซ่อมหลายคือกันนั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นรุ่นที่มีอะไรอะไรหลายคนก็นิยมหลาย บัดเวลาต่อไปนะครับถ้าเกิดเราซื้อไป ตอนนี้เราก็คิดว่าเราบ่อยากไป รับจ้างก็แม่นอยู่แต่ว่า มันสิดีบ่ถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วอนาคตข้างหน้าเราเพื่อลูกเพื่อหลานเราเดะ เพราะว่าผมแนมว่า รถคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ นี่อีกประมาณยี่สิบปีเนี่ยมันก็ยังสิบ่สูญหายไป จากประเทศไทยเรา เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่เคยคูโบต้า เพิ่นเฮ็ดออกมานะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เขาก็บ่ถิ้มแน่นอนนะครับ อาจสิเปลี่ยนชื่อแหน่นะครับแต่ว่าพวกอะไหล่พวกหยังนี่ก็ยังสิคง ของเก่าไว้อยู่ เราซื้อไปนี่โอกาสที่เราสิ ที่มันสิบ่เป็นรถร้างนี่มันก็มีสูงครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับ ดี ซี หกสิบ เนาะ ลบลมแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ดี ซี หกสิบ นี่พี่น้องซื้อไป โอกาสมันสิร้างนี่ต่อไปข้างหน้านี่มันมีสูงครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่ามันบ่คุ้มค่าอันนี้ผมพยายามสรรหาคำเว้า มาโน้มน้าวจิตใจพี่น้อง บ่อยากให้ซื้อ รุ่นที่มัน มันเก่าเกินไปครับ เพราะว่ามันเหลือใช้จากเขาแล้ว มันของเหลือใช้เนาะ มันสิไปดีคุณภาพดีได้จั่งใดเนาะ เอาง่ายๆนะพี่น้องของเหลือใช้ เหลือใช้จากเพิ่น คันเพิ่นมักล่ะเพิ่นก็ของเก่าเพิ่นก็คือสิบ่ขายแม่นบ่ เราก็เอามาต่อซื่อเราคิดว่าเราบ่เคยมีรถเราก็คิดว่ามันสิง่ายซื่อ เราก็เลยซื้อมา แต่ถ้าเกิดพี่น้องเชื่อผมมื้อนี้เนาะ ก็บ่บ่แม่นว่าผมบ่อยากให้ได้เด้อพี่น้องนะ แต่ว่า เงินของเราเพื่อสิหามาได้แต่ละบาทเนี่ยเนาะ มันยากเดะครับ ผมก็เลยถ้าเกิดเราสิซื้ออิหยังผมก็เลยอยากให้ซื้ออันใดที่มันมันคุ้มค่าไปเลยครับพี่น้องครับ ซื้อแล้วมันคุ้ม ลูกหลานเราอนาคตข้างหน้าอาจสิบ่ไปหางานหาการเฮ็ดทางอื่นเราก็ พอได้ ใช้ รถนี่ล่ะที่เราคิดว่าเราสิเอามา ใช้ในครอบครัวเราเกี่ยวข้าวเจ้าของนี่ล่ะต่อไปข้างหน้าลูกหลานเราอาจสิได้เอาไปใช้รับจ้างก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อรุ่นที่มันเก่าแรงแรงมาแล้วนะครับโอกาสที่ มันสิเอาไปรับจ้างมันก็ยาก อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับข้อมูลให้พี่น้อง ตัดสินใจเอานะครับ ถึงผมผมเว้าไปแล้วนะครับฟังผมเว้าไปแล้วมื้อนี้อยากอยากซื้อก็ซื้อไปโลดครับผมก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าผมก็เว้า เว้าตาม ข้อมูลนะครับบางบางมุมที่อาจสิบ่รู้จักนะครับ อาจสิคิดบ่ถึง มื้อนี้ก็ชายน้อยเอามาเว้าสู่ฟังนะครับ อาจสิบ่ถูกใจ หลายๆคนเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นความความจริงนะครับพี่น้องครับ อาจสิบ่ถูกใจคนที่กำลังอยากได้ มาซื้อรถเอ่อซื้อรถเกี่ยวมาเกี่ยวให้เจ้าของ แต่ว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ถ้าเกิด ก็ฟังก็ฟังครับบ่ฟังก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดผู้ใดซื้อมาเกี่ยวข้าวเจ้าของนี่ก็แสดงว่าผู้นั้นล่ะมีเงินล่ะครับ เพราะว่าส่วนหลายที่เขาซื้อรถเกี่ยวข้าวมานี่เขาก็บ่ได้เน้นว่าสิต้องมาเกี่ยวข้าวเจ้าของนะครับ เพราะว่า ก็มีแต่คนบ่มีเงินนะครับที่ซื้อรถเกี่ยวข้าว คือจั่งที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิด มีเงินก็บ่ซื้อรถเกี่ยวข้าวแท้ๆ ก็อาจสิไปซื้อเปลนะครับซื้อเปลมาแขวนนอน สำหรับถ้าเกิดมีเงินนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ก็มีมาอีก นะครับพี่น้อง คอมเมนต์ก็คอมเมนต์มานะครับ ก็มันบ่มีเงินนี่แหล้วก็อยากได้รุ่นนี้นะครับ พี่น้องนะครับ คันคันบ่มีเงินนะครับ ผมว่าอย่าเอานะครับ เพราะว่า คันเป็นรุ่นรถเก่าแบบนี้มันต้องมีเงินอีหลีเดะครับที่สิซื้อไปเกี่ยวข้าวเจ้าของน่ะ คนรวยเขาบ่ซื้อไปเกี่ยวข้าวเจ้าของเขาบ่เฮ็ดนาสำหรับคนรวยนั่น ก็มีแต่ส่ำพวกเรานี่ล่ะครับพอพอสิบืนได้แหน่ ก็อยากมีอาชีพนะครับ อยากมีอาชีพมา พอได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวแหน่ แต่ว่าก็ ดวงไผดวงมันผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้นั่นล่ะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อมาเกี่ยวข้าวเจ้าของก็แสดงว่ามีเงินล่ะครับจั่งซื้อมาเกี่ยวข้าวเจ้าของ เพราะว่า เราสิเกี่ยวข้าวเจ้าของนี่มันมันลงทุนบ่น้อยครับ เพราะว่าทุกอย่างนี่มันต้องอยู่กับเราหมดนะครับเพราะเราเราต้องใช้เงิน ของเราลงทุนซุอย่างตั้งแต่ซื้อน้ำมันกับข้าวกับหยังขึ้นไป เรื่องค่าอะไรบ่ต้องห่วงครับพี่น้องโดนแน่นอน เอาคลิปนี้นะครับ ก็อาจสิบ่ครบถ้วนนะครับเพราะว่ามันก็ บ่ได้เว้าต่อเนื่องเนาะ อ่าพี่น้องนะครับคัน สงสัยอีหลีก็ ก็จั่งค่อยโทรมาหาชายน้อยก็ได้นะครับเบอร์โทรในคลิปเก่าๆก็มีอยู่ อ่า ศูนย์ แปด หก สี่ สาม หก ห้า หก สอง หนึ่งนะครับ เบอร์โทรรับทุกคนนะครับรับทุกสาย ยินดีให้ความปรึกษาพี่น้อง ซุคน บ่ว่าสิเป็นหาปัญหาเรื่องใดนะครับ ก็ พร้อมสิ ปรึกษาได้นะครับ อ่ะคลิปนี้ครับพี่น้องครับก็ ลาแค่นี้ก็แล้วกันครับเดี๋ยวคลิปหน้า อยากให้ชายน้อยนะครับเว้าเรื่องอิหยังก็จั่งค่อยเอ่อคอมเมนต์มานะครับถ้าเกิดถูกใจคลิปชายน้อยนะครับก็กด กดกดถูกใจนะครับกดถูกใจก็คือสิบ่ยากปานใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็แค่กดซื่อๆก็คือสิบ่หนักหนาหยังนะครับก็กดให้กำลังใจชายน้อยแหน่นะครับ ก็บ่ได้หวังหยังหลายกว่านี้นะครับนอกจากให้พี่น้อง ถูกใจใน คลิปที่ชายน้อยเว้า สู่ฟังนะครับเอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ